Alex Rins นะครับเขากล่าวว่าเขาค่อยๆสกัดนะครับ ความหวังของเขาใน MotoGP นะครับ ทั้งหมดมันได้หายไปใน 2 รอบที่เหลือนะครับหลังจากเสียอันดับ 2 ให้กับศิษย์น้องอย่างโจเอนเมียนะครับในยูโรเปียนกรังปรีเมื่อวานที่ผ่านมา Alex Rins นะครับดาวบิดจากซูซูกิเป็นผู้นำการแข่งขันนะครับก่อนที่จะเสียอันดับให้โจเอนเมียนะครับเพื่อนร่วมทีมของเขาซึ่ง การชนะของโจเอนเมียนะครับเป็นครั้งแรกในรุ่น MotoGP นะครับของเจ้าตัว นั่นทำให้โจเอนเมียนะครับ เป็นผู้นำคะแนนถึง37คะแนนนะครับ โดยมีคะแนนสะสมทั้งหมด162คะแนนนะครับและเหลือเพียง50คะแนนนะครับจากการแข่งขันอีก2สนามสุดท้ายโดยรินนะครับ มีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับ2นะครับณตอนนี้ กับฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับโดยมีคะแนนทั้งหมด125คะแนนนะครับและ รินนะครับยังไม่ละทิ้งความหวังของเขานะครับแม้ว่าจะคำนวณแล้วนะครับคะแนนที่ตามหลังมันไม่เอื้ออำนวยก็ตามนะครับ Alex Rins นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าคะแนนที่ยังเหลืออยู่นะครับมี50คะแนนนะครับมันคือคะแนนที่เขาจะเสี่ยงนะครับ โจนเมียกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมีโพเดียมมากมายเขาจะสู้จนกว่ามันจะสิ้นสุดฤดูกาลนะครับเขาออกมายอมรับนะครับว่าความผิดพลาดของเขานะครับคือเขาเข้าเกียร์ผิดนะครับในโค้งที่11นะครับ และมันทำให้เขาเสียความเร็วนะครับบานโค้งออกไปและแค่นั้นแหละโจนเมียก็ไม่เปิดโอกาสให้เขาอีกเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับหลังจากที่โจนเมียแซง Alex Rins ได้แล้วครับเขาก็ยืดระยะออกไปอีกนะครับ Alex Rins นะครับคิดว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับที่ได้ยืนบนโพเดียมอีกครั้งนะครับเขาได้20คะแนนมันเป็นคะแนนที่ดีสำหรับแชมป์นะครับมาดูการแข่งขันอีก2สนามสุดท้ายนะครับว่า เขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่อเล็กซ์รินนะครับก็ค่อนข้างสบายใจกับรถแข่งนะครับเขาทำได้ดีมากนะครับในหลายๆส่วนของการแข่งขัน และแน่นอนว่า Alex Rins ชอบตำแหน่งแรกเขาพยายามเว้นช่องว่างกับโจนเมียแต่โจนเมียขี่ได้เร็วกว่า Alex Rins เล็กน้อยทั้งคู่กำลังไปในทางที่ดีอีก2สนามที่เหลือนะครับมีทั้งหมด50คะแนนนะครับหาก Alex Rins หรือว่าฟาบิโอนะครับต้องการที่จะเป็นแชมป์โลกนะครับต้องคว้าที่1ให้ได้ทั้ง2สนามนะครับและทั้ง2นะครับจะมีคะแนนสะสมทั้งหมด175คะแนนนะครับ แต่มันก็ยังไม่พอนะครับถ้าหากว่าโจแอนเมียนะครับเกาะโพเดียมได้นะครับ แค่อันดับที่3นะครับทั้ง2สนามนะครับสนามละ16แต้มนะครับเมียจะมีคะแนนสะสมทั้งหมด194คะแนนทันทีนะครับ มันก็ยังมากกว่าทั้ง Alex Rins นะครับแล้วก็ฟาบิโอจะเรียกว่าที่แชมป์แบบเต็มปากก็ได้นะครับในสนามหน้าถ้าหากว่าเขาเกาะโพเดียมได้นะครับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ หากจวนเมียนะครับยืนบนโพเดียมนะครับได้แค่อันดับ3นะครับสนามใดสนามหนึ่งนะครับใน2สนามที่เหลือนะครับคะแนนก็ยังเยอะกว่ารินส์กับฟาบิโอนะครับ ทั้งหมดจะมีคะแนนถ้าหากว่ายืนสนามใดสนามหนึ่งได้นะครับทั้งหมดจะมีคะแนนอยู่ที่178คะแนนครับยังมากกว่ารินกับฟาบิโอนะครับถึง3คะแนนนะครับหมายความว่า2คนนั้นนะครับคนใดคนหนึ่งจะต้องจบอันดับที่1นะครับทั้ง2สนามนะครับเมียนะครับขอแค่ยืนบนโพเดียมแค่สนามเดียวนะครับจะคว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนชิพได้เลยทันทีครับผม และผมคาดว่าโจเอนเมียเกาะโพเดียมได้แน่นอนครับความสม่ำเสมอของผู้ชายคนนี้เรารู้ๆกันอยู่ครับก็ต้องปรบมือนะครับกับการแข่งขันเมื่อวานของโจเอนเมียนะครับ เรียกว่าที่แชมป์และหากว่าเป็นแชมป์แล้วก็จะเป็นแชมป์แบบ ไร้มลทินนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกนะครับในปี 2020 นะครับ ก็ยินดีกับชาว Crazy Gang ด้วยนะครับที่ตามเชียร์มาอย่างยาวนานนะครับ ก็ ปีนี้ก็มีโอกาสที่จะสมใจอย่างแน่นอนแล้วนะครับและมีโชคดีก็ต้องมีผิดหวังครับต้องบอกว่าไม่ใช่ใครอื่นครับยามาฮ่าแน่นอนครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่า top form มากๆนะครับตั้งแต่ข่าวเรื่องของวาล์วนะครับที่ผิดสเปคที่ยื่นกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับก็คือดอน่านะครับผิดสเปคจากที่ยื่นมานะครับแล้วก็ทำให้โดนตัดคะแนนผู้ผลิตออกไปนะครับ จากนั้นนะครับต่อมาด้วยการปะทะฝีปากนะครับของ มาร์ค มาร์เกซนะครับที่ออกมาให้ทัศนคตินะครับแล้วก็ การโต้ตอบของฟรันโก โมบิดิลี่นะครับที่ตอบโต้มาร์ค มาร์เกซนะครับอย่าง ต้องบอกว่าจัดจ้านนะครับแรงมาก็แรงกลับไปนะครับต่อด้วยมาเวริก วินยาเลนะครับที่เปิดใช้เครื่องยนต์ลูกที่6นะครับทำให้เจ้าตัวนะครับต้องออกสตาร์ทจาก pit lane นะครับ แล้วก็จบไปในอันดับที่13นะครับ จากนั้น เริ่มการแข่งขันนะครับดาบิดยามาฮ่าอีกแล้วครับแต่เป็นทีมรองนะครับฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับร่วงไปพร้อมกับอเล็กซิส เอสปาการโรนะครับเจ้าตัวจะตกใจนะครับจากการล้มของอเล็กซิส เอสปาการโรนะครับและทำให้ รถพับลงนะครับแล้วก็ตามกันไปที่บ่อกรวดนะครับข้างสนาม และยังไม่จบนะครับในระหว่างการแข่งขันนะครับ The Doctor วาเลนติโน รอสซี่ครับ ต้องบอกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ่อนเงื่อนจริงๆ เจ้าตัวรถเสียนะครับแล้วต้องออกจากการแข่งขันไปนะครับ โดยวาเลนติโน รอสซี่นะครับออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าการแข่งขันกำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่ามันดีกว่าตอน warm up ในช่วงเช้านะครับ เขาเสียเวลาไปหน่อยช่วงที่จะแซงบัญญาย่า เขาบอกว่าถ้าคุณสตาร์ทออกจากท้ายๆมันจะยากนิดหน่อยแต่มันก็ดำเนินไปด้วยดี ไม่เลวเลย พอผมบิดคันเร่งรถก็เงียบไป ผมดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ณตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร โชคดีที่เครื่องยนต์ไม่เสียหาย มันน่าจะเป็นจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ อาจจะมีอะไรผิดปกติ แต่เรายังไม่รู้แน่นอนจริงๆ มันน่าเสียดาย ผมอยากจะขี่ให้ครบ 27 รอบ ผมอยากรู้ว่าเรามีประสิทธิภาพมากแค่ไหน เราจะพยายามกันต่อในอาทิตย์หน้า และเขาก็ยังแสดงความยินดีนะครับกับซูซูกินะครับ แล้วก็ยังแสดงความยินดีกับลุงเดดาวิเดเบวิโอนะครับ เขาบอกว่าลุงเดนะครับเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เขาได้เรียนรู้จากเบวิโอมากมายนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารอสซี่กับลุงเดนะครับเคยทำงานด้วยกันนะครับ ตั้งแต่อยู่ยามาฮ่านะครับ แล้วก็รอสซี่ย้ายไปดูคาตินะครับ ก็ยังไปช่วยงานนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันหลังจากนั้นนะครับ ดาวิเดนะครับก็ได้มาทำงานให้กับซูซูกินะครับในเวลาต่อมาครับ แล้วก็ขอโทษนะครับที่ทีมทำผิดกติกานะครับรอสซี่ยังเผยอีกว่ายามาฮ่าควรที่จะเรียนรู้จากซูซูกินะครับรอสซี่เคยเสนอให้ยามาฮ่าลองเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์แบบอื่นนะครับหรือว่าแบบ inline แต่ทางยามาฮ่าบอกว่า มันเป็นแนวคิดที่เก่าไปแล้ว แต่ตอนนี้ซูซูกินั้นได้พิสูจน์แล้ว และก็มีบางอย่างที่ผิดปกติไป บางครั้งคุณมีเครื่องยนต์ที่แรงแต่มักจะไม่ทนทาน หรือเครื่องยนต์ที่ช้าลงแต่แลกมากับความทนทาน แต่ตอนนี้เรามีปัญหาทั้งสองอย่าง จุดแข็งของเครื่องยนต์ของยามาฮ่าได้หายไป แต่ตอนนี้ทีมอื่นก็พัฒนาและก้าวกันไปข้างหน้าแล้ว นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของ The Doctor Valentino Rossi นะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับที่มีปัญหา อยู่หลายครั้งแล้วนะครับสำหรับ The Doctor ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับที่สนามเคเรสนะครับแล้วก็ยังไม่มีปัญหานะครับกับช่วงท้ายฤดูกาลนะครับที่สนามวาเลนเซียเรสที่ 1 นี้นะครับทำให้เขาไม่จบการแข่งขันนะครับ4สนามติดแล้ว ครับผม 4 สนามแล้ว เราดูต่อไปครับว่ายามาฮ่าจะออกมาแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับสำหรับ ยามาฮ่านะครับดาบิดทั้ง 4 คนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับกับ Crazy Gang นะครับซูซูกิที่กำลังจะคว้าแชมป์โลกนะครับ แล้วก็รองแชมป์ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับสำหรับ Alex Rins นะครับก็อาจจะเป็นรองแชมป์จวนเมียก็เพิ่งขึ้นมาได้ไม่กี่ปีนะครับ ก็น่าจะคว้าแชมป์โลกได้แล้วก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ เห็นได้แล้วนะครับว่าซูซูกิ มีความพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สุดยอดจริงๆครับ ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ